หลังจากที่เราสร้างห้องเรียนนะครับ แล้วก็มีการสร้าง Workbook แล้ว เชื่อว่าคุณครูหลาย ๆ ท่านคงจะรอคอยนะครับว่าเราจะมอบหมาย Workbook ให้กับนักเรียนได้อย่างไร และนักเรียนเข้ามาทำที่ตรงไหน และเมื่อทำเสร็จแล้วคุณครูจะตรวจให้คะแนนอย่างไร ทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ liveworksheets เว็บไซต์สุดเจ๋งช่วยสร้างใบงานออนไลน์ episode ที่ ยี่สิบห้า มาแล้วครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ เราเดินทางกันมาเรื่อยๆเลยนะครับ ในตอนนี้เนี่ยเราเดินทางมาถึงตอนที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรติดขัดเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเดินทางไปถึงตอนที่ สามสิบ ได้ไม่ยากเลยนะครับผมในวันนี้ครับเรามาต่อเนื่องนะครับจากคลิปเดิมที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้าง Workbook เอาไว้นะครับ ซึ่งก็คือการนำ Workbook หรือ Assign นะครับหรือมอบหมาย Workbook ไปให้กับนักเรียน แล้วนักเรียนเข้ามาทำคุณครูก็ตรวจคะแนน จะมีวิธีการอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันที่คลิปวิดีโอนี้ในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้นะครับ แต่ก่อนจะไปรู้ครับฝากกดติดตามให้กันนิดนึง เมื่อกดติดตามแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับการพัฒนาการสอนสื่อเกมเทคนิคต่างๆนะครับ มาเรียนรู้ด้วยกันเติบโตไปด้วยกันครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องที่อยู่ในคลิปนี้กันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยนะครับที่สนใจเกี่ยวกับการสร้าง Workbook เนี่ยมาที่ Youtube ของ Teachdent Share นะครับ แล้วก็กดไปในส่วนของเมนูที่ชื่อว่าวิดีโอนะครับเมื่อกดมาที่วิดีโอแล้วแนะนำให้ดู สอง คลิปวิดีโอดังนี้ คลิปที่หนึ่งคือคลิปที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็คลิปที่สองคือคลิปที่ ยี่สิบสอง ซึ่ง สอง คลิปนี้เนี่ยจะเป็นนะครับส่วนที่สำคัญนะครับในการให้ทุกท่านเนี่ยสามารถดูคลิปนี้แล้วใช้ประโยชน์ได้อย่างดีและคุ้มค่าที่สุดนะครับ คือมันต่อเนื่องกันนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบห้า นะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องแล้วก็สัมพันธ์กันยังไงก็ให้แนะนำให้ดูให้ครบทั้ง สาม คลิปนะครับ แล้วถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะครับ ก็อาจจะต้องย้อนกลับไปค่อยๆนะครับ มีเวลาก็ลองค่อยๆเรียนรู้นะครับ ทีละเล็กทีละน้อยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่เว็บไซต์ liveworksheet กันครับ
A few moments later.
อันดับแรกในฝั่งของคุณครูนะครับ ก็จะต้องมีการเข้าระบบมาให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากเข้าระบบแล้วเนี่ยเราก็จะกดไปที่เมนู My Dashboard นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อกดแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของ Create เนี่ยนะครับก็จะมี My Worksheet My Workbook นะครับในที่นี้เราจะกดเข้าไปที่ My Workbook นะครับ เมื่อกดที่ My Workbook แล้วนะครับ สังเกตเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผมมี Workbook อยู่ หนึ่ง อันก็คือ ที ดี เอส Workbook หนึ่ง นะครับ กดคลิกเข้าไป หนึ่ง ครั้ง เมื่อคลิกเข้าไป หนึ่ง ครั้งแล้วนะครับ ก็จะมีแท็บเมนูปรากฏขึ้นมาทั้งหมด ห้า อันนะครับ หนึ่ง คือ Edit Workbook คือการแก้ไข Workbook นะครับ Workbook Page ก็คือนะครับหน้าที่แสดงผลให้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใน Worksheet แต่ละอันที่อยู่ใน Workbook เนี่ยก็จะมีซับเมนูย่อยที่เป็นสีเทาๆตรงนี้นะครับ ขึ้นมาให้เห็นว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงตัวอย่าง การมอบหมายเป็นการบ้านนะครับ การ ย้ายตำแหน่งนะครับ การอนุญาตให้นักเรียนทำซ้ำได้นะครับ การที่จะแสดงคำตอบที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งตรงนี้จะขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดคุณครูท่านใดสนใจก็ลองไปกดเล่นดูนะครับ แต่ถ้าเกิดเจอปัญหาหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนก็คอมเมนต์มาที่ล่างคลิปนี้ได้นะครับ เมนูที่ สาม นะครับก็คือ assign to student เมนูที่ สี่ คือ duplicate และเมนูที่ ห้า คือ delete นะครับ ถ้าเราต้องการจะมอบหมายให้นักเรียนเนี่ย เราจะกดไปที่เมนูที่ สาม คือ assign to student นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเลย เมื่อกดคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าเราสามารถที่จะมอบหมายนะครับได้ สอง แบบด้วยกัน คือแบบที่ หนึ่ง คือมอบหมายทั้งห้องเลยก็ได้ ในกรณีที่มอบหมายทั้งห้องเนี่ยเราก็จะกดติ๊กถูกข้างบนนี้นะครับ เป็น check all นะครับ ก็คือการจะขึ้นเครื่องหมายถูกหมดตรงนี้ การติ๊กแบบนี้เนี่ยนะครับใช้ในกรณีที่ในห้องนั้นๆนะครับ หรือว่า My Class นั้นๆเนี่ยนะครับ มีนักเรียนอยู่กี่คนนะครับ ถ้าเกิดเราติ๊กข้างบนนี้มันก็จะเป็นการมอบหมายให้กับนักเรียนทั้งห้องนะครับ หรือเราจะติ๊กทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะติ๊กออกในลักษณะแบบนี้ก็ได้ นักเรียนคนไหนที่ไม่มีเครื่องหมายถูกนะครับ ก็หมายถึงว่าคุณครูไม่ได้มอบหมาย Workbook ให้ทำนะครับ ในที่นี้ผมจะขออนุญาตลองนะครับ ติ๊กทั้งหมดในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่ติ๊กเสร็จแล้วนะครับ ปุ่มข้างล่างก็จะมีปุ่ม Save Change กับ Cancel นะครับ เราก็จะกดไปที่ Save Change นะครับ ก็คือบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ กด Save หนึ่งครั้ง อ่า เมื่อ Save หนึ่งครั้งแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าระบบเนี่ยจะพาคุณครูนะครับ กลับมายังนะครับเมนูกรุ๊ปนะครับ ทีนี้เราลองไปจำลองตัวเองเป็นนักเรียนสักหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ลองเข้าไปทำ Workbook ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ผมก็จะจำลองตัวเองเป็นนักเรียนเพื่อเข้าระบบนะครับ การที่นักเรียนจะเข้าระบบได้เนี่ยนะครับ ก็ถ้าเกิดผูกอีเมลไว้นะครับ หรือมีการเชื่อมอีเมลของนักเรียนเอาไว้เนี่ย ระบบมันจะแจ้งเตือนไปยังอีเมลด้วย แต่ในกรณีที่ไม่มีเนี่ย คุณครูอาจจะแจ้งบอกว่าคุณครูได้มอบหมายนะครับ งานให้นักเรียนทำใน liveworksheet นะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นักเรียนก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ liveworksheet แล้วกด Login นะครับ แล้วก็ทำการใส่ username นะครับ หรือว่าอีเมลของตัวเองลงไปนะครับ แล้วก็ทำการใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับ ในลักษณะแบบนี้ผมจะขออนุญาตลองเป็นนักเรียนนะครับ หนึ่งคนนะครับ อ่าโอเคนะครับ เหมือนจำรหัสไม่ได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ตอนที่นักเรียนเข้าเนี่ยนะครับ ด้านล่างมันจะต้องมีปุ่มที่เช็คว่าฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีตรงนี้เนี่ยมันจะเข้าระบบไม่ได้นะ โอเค เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นักเรียนเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เมื่อนักเรียนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเจอกับสองเมนูคือ Homework กับ School นะครับ ในที่นี้เราจะกดไปที่ My Workbook นะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีแจ้งเตือนนะครับ ตรงที่ Workbook ตรงนี้นะครับ ขึ้นเป็นเลขหนึ่ง นะครับ สังเกตดูว่าตอนนี้มีเมนู Workbook Homework แล้วก็ Comment นะครับ ถ้าเกิดมี Workbook มอบหมายมา มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้ แล้วก็นักเรียนเนี่ยจะกดเข้าไปใน Workbook นะครับ หนึ่งครั้ง ก็จะเจอใบงานนะครับ ปรากฏขึ้นมาตามที่คุณครูได้มอบหมายเลยนะครับ ซึ่งใบงานก็จะถูกเปิดไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็มี Preview ตัวอย่างให้กดตรงนี้ด้วยว่าต้องการที่จะทำหน้าไหนนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตลองทำดูเล่นๆนะครับ ลองทำไปด้วยกันเลยก็ได้นะครับผม อ่า ตรงนี้น่าจะเป็นลูกบอลนะครับ ถ้าเกิดจำเฉลยไม่ผิดนะครับ ผมจะมีทำถูกบ้างผิดบ้างนะครับ คล้าๆกันดูนะครับ โอเคนะครับ ลองพิมพ์อันนี้น่าจะเป็น แบบนี้นะครับ โอเค อันนี้วัวนะครับ แล้วก็อันนี้ตุ๊กตา อุ้ยนะครับ พิมพ์ผิดนะครับ เสร็จแล้วก็จะกดนะครับ ไปที่เลขสองนะครับ ด้านล่างจะมีบันทึกที่หลังก็ได้ในกรณีที่อาจจะยังไม่อยากทำนะครับ หรือเข้ามาดูแล้ว แต่ยังไม่ยังกดยังไม่อยากกดส่งเนี่ย หรือว่ายังทำไม่เสร็จนะครับ คุณก็ยังอย่าเพิ่งกดปุ่ม finish ก็ได้นะครับ มันจะมีปุ่ม save for later เอาไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้ อันนี้ขออนุญาตใส่เป็นตัวอย่างนะครับ อาจจะมีผิดบ้างนะครับ หลังจากที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็ถ้าเกิดไม่มีการที่จะบันทึกไว้ภายหลังเนี่ยนะครับ ก็จะกดที่ปุ่ม finish หนึ่งครั้งเลย นะครับ แล้วเมื่อกดปุ๊บนะครับ มันก็จะกลายเป็น repeat exercise แล้วก็ขึ้นคะแนนให้เห็นตัวเบลเลอร์แบบนี้เลยนะครับ ผมอยากให้ตัวเลขใหญ่ๆแบบนี้ไปปรากฏอยู่ใน worksheet ธรรมดานะครับ เดี๋ยวจะลองส่งคอมเมนต์นะครับ feedback ไปให้ กับ Live Worksheet ดู เพราะว่า Live Worksheet เนี่ยเขาบอกว่า feedback จากคุณครูทั่วโลกเนี่ยคือสิ่งที่จะทำให้เขาเนี่ยพัฒนาเว็บไซต์ให้ตอบโจทย์แล้วก็เป็นประโยชน์กับคุณครูมากขึ้นด้วยนะครับ อ่าอันนี้อันนี้จะต้องกด finish ด้วยนะครับ อ๋อ ผมคิดว่าจะกด finish ครั้งเดียวแต่ว่าน่าจะต้องกดแยกใบงานนะครับ สังเกตจากที่ดูตรงนี้นะครับ ต้องกดแยกใบงานนะครับ โอเคถ้างั้นเราก็จะกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าวูตัวเลขใหญ่มากนะครับผม หลังจากที่นะครับมีการนักเรียนมีการทำใบงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะกดไปนะครับเพื่อที่จะ เป็นคุณครูเนี่ยนะครับไปดูผลลัพธ์หรือว่าผลคะแนนของนักเรียนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดตรงนี้ซิ repeat exercise อ๋อ มันให้ทำซ้ำแบบนี้ ก็คือเหมือนทำใหม่นะครับ อันนี้คุณครูอาจจะต้องไปตั้งค่าว่าให้นักเรียนเนี่ยทำได้แค่ครั้งเดียวหรือว่าทำได้กี่ครั้งนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปฝั่งคุณครูกันเลยครับ